สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณครูคุณานนท์ พริ้งเพราะ จากโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนนี้ก็เพิ่งเข้าร่วมกิจกรรมของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในเรื่องของโครงการเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตย และสภาจำลองสัญจรนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำโรงเรียนประสาทวิทยาคารว่าเป็นโรงเรียนขนาดไหน แล้วก็มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่
อืม
สอนตั้งแต่ระดับชั้นไหนคะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนปราสาทวิทยาคารนะคะก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษค่ะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอปราสาทนะคะมีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สามค่ะของจังหวัดสุรินทร์นะคะมีนักเรียนสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ สอนตั้งแต่ม.
ถือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ
หนึ่งม. หนึ่ง
ม หนึ่งถึงม
อา
หกค่ะ
ม. หนึ่ง ถึง ม. หกเลย
มหนึ่งถึงมสามจะมีสิบห้าห้องนะคะ
อืม
ถึงทับสิบห้าแล้วก็ม สี่ถึงมหกเนี่ยจะมีถึงทับสิบสามค่ะ
ค่ะ ตัวคุณครูนี่สอนวิชาไหนคะ
คุณครูสอนวิชาภาษาไทยค่ะ
อ๋อ วิชาภาษาไทย แต่ว่าได้
ใช่ค่ะ
รับหน้าที่มาดูเรื่องของสภานักเรียนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าเมื่อตอนที่
อา
คราวก่อนนะคะ
ค่ะ
คือนักเรียนนักเรียนของในรุ่นสภาหกเจ็ดนะคะ
อืม
ได้มาขอให้เป็นที่ปรึกษา
อ๋อ
ที่ปรึกษาพรรคก่อนค่ะอันดับแรก
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอเผอิญว่าเป็นที่ปรึกษาพรรคพอดีนะคะ แล้วทีนี้ก็คือพรรคเขาอะได้รับการรับเลือกให้เป็นประธานนักเรียน
อืม ค่ะ
ทำให้เราได้เข้ามาทำงานในในจุดของการเป็นที่ปรึกษาสภานักเรียนในแบบครูที่ปรึกษาพรรคก่อนค่ะ
อืม อา อ๋อค่ะ
ทีนี้เผอิญว่าครูที่ปรึกษาสภานักเรียนเดิมอะค่ะ ที่เป็นครูที่ปรึกษา
ค่ะ อืม
โดยประจำนะคะ
ค่ะ
ท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนอื่นค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเราก็เลยได้ขึ้นมาค่ะ
เออ ได้รับผิดชอบแทน
เป็น ได้รับผิดชอบแทนแล้วก็เลยไม่ได้เป็นที่ปรึกษาพรรคแล้วค่ะ จะเป็นที่ปรึกษาสภานักเรียนเลยค่ะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ
ใช่
สำหรับโรงเรียนเองเนี่ยมีการส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
มีการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณครู
เออเยอะเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ
<chuckles>
ส่งเสริมประชาธิปไตย คือโรงเรียนเราเนี่ย มีการเลือกตั้งเนาะ เลือกตั้งสภานักเรียนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีการให้นักเรียนเนี่ยเปิดโอกาสให้เรียนได้หาเสียงอย่างสร้างสรรค์ในแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ
อ ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ได้หาเสียงต้องมาแบบ แบบอันนี้เฉยๆหาเสียงหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมี
อืม
TikTok นะคะ แล้วก็พวกอื่นๆแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ
อาค่ะ
ที่เด็กเขาสนใจแล้วเขาก็แชร์ให้เพื่อนได้ค่ะ
อา ช
ก็สิ่งเนี้ยแล้วเราได้ประสานงานกับกกตค่ะ
อา
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ย ขอ
ค่ะ
หีบเลือกตั้ง แล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้นักเรียนด้วยค่ะ
อืม
ก่อนที่นักเรียนจะเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็ดูว่าเป็นเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะคะ
ให้รู้จักวิธี
เชิญ กกต. มาด้วยนะคะ
ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่มากค่ะเพราะว่าเนื่องเนื่องจากนักเรียนโรงเรียนเราค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ถ้าจะให้เป็นกาแบบบัตรก็จะยากค่ะ
อืม
ก็เลยจะเป็นเครื่องเครื่องลงคะแนนแบบ
ค่ะ อา
แบบอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วท่านก็จะมาสอน
โอ้
ท่านผู้อำนวยการกกตมาเองด้วยนะคะ
โอ
ก็คือมาให้ความรู้
้
แล้วก็พูดถึงต่างๆ
ค่ะ
แล้วนักเรียนเราค่อนข้างที่จะ
อืม
คือถ้าสังเกตจากนักเรียนที่เลือกตั้งในปีนี้จะรู้สึกว่าเขาอยากได้คนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานจริงๆค่ะ เพราะว่าเด็กห้องที่ได้เนี่ยเป็นห้องที่เรียนดีมากทีเดียว
อืม ค่ะ อา ค่ะ เป็นสายวิทย์คณิตด้วยใช่ไหมคะ?
เด็ก สายวิทย์คณิตแล้วในในคณะกรรมการเขาว่ามีเด็กที่ได้โอลิมปิกวิชาการด้วยค่ะสอวน
อืม อ๋อ โอ้
คือรู้สึกว่านักเรียนเริ่มมีมุมมองของการเลือกตั้งที่ดีขึ้น
อืม
โดยเขาไม่ได้เลือกคนที่แบบสนุกสนานหรืออะไร
ค่ะ
คือในทุกๆครั้งที่เราสังเกตเห็นมาค่ะ
อืม ค่ะ
นักเรียนจะแบบมุ่งเน้นไปที่คนที่แบบเออมีอัตลักษณ์พิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอัญชันคือที่ได้เลือกตั้งในปีนี้เขาเป็นคนที่พูด เขาเป็นคนพูดไม่เก่ง
อือฮึ
แต่ว่าเขาตั้งใจค่ะ
อืม ค่ะ ก็จะเห็นเปลี่ยนไปว่า
คืออืม
เด็กเรียนก็มาลงสมัครที่จะอาสาเป็นตัวแทนเพื่อน ๆด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ในปีนี้ เออค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็
นี่คือสิ่งที่แบบเราสนับสนุนเนาะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของประชาธิปไตย เช่นค่ะ มันจะมีหลักสูตรเนาะหน้าที่พลเมืองในโรงเรียนด้วยค่ะ ที่จะสอน
อืม
ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนกับเพื่อนถ้าของแนะแนวอะจะมี วาย ซี ค่ะ วาย ซี คือกิจกรรมที่แบบเหมือนตัวแทนของเพื่อนที่รู้จักเพื่อนด้วยกันเป็นการโหวตเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อา
ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออมีนักเรียนคนไหนที่เขาจะเป็นแบบหลักให้กับเพื่อนๆแต่ละห้องได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแต่ที่เด่นๆนะก็คงจะเป็นกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนค่ะ เพราะว่าเราทำแบบรูปแบบที่ถูกต้อง
อืม
มีการกั้น
ค่ะ
มีการนับคะแนน คือตรงตามกกตกำหนดทุกประการเลยค่ะ
อืม วันนั้นนี่คือเป็นแบบกิจกรรมใหญ่ ต้องหยุดการเรียนการสอนเลยไหมคะ?
ไม่ไม่หยุดค่ะ เราจะแบ่งเป็นคาบค่ะ
เออ ค่ะอา
หมายถึงว่าตอนเช้าให้ความรู้หน้าเสาธงใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
จากนั้นในคาบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมหนึ่ง
อ๋อ
คาบที่สองจะเป็นมสอง
ก็สลับกันมา
แล้วปีนี้กกตเอาเครื่องมาตั้งสิบสองตัวค่ะ
ค่ะ <chuckles>
สิบสองเครื่องมันทำให้เร็วมาก หมายถึงว่าเวลาก็เร็วตรวจสอบไม่ได้ถ้าพี่สภารุ่นรุ่นรุ่นล่าสุดรุ่นที่ทำงานในปีหกเจ็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าได้ผ่านการอบรมจากกกตด้วยว่าจะต้องทำแบบไหนแบบไหน
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็ผ่านเคยผ่านงานตอนที่เขาเคยเป็นผู้สมัครมาก่อนด้วย
ค่ะ
เขาก็จะรู้งาน
อืม ค่ะ
แล้วเด็กเหมือนก็จะชินกับเรื่องของการเลือกตั้งแบบเครื่องอัตโนมัติมากขึ้น คือเขาไม่งงอะค่ะ เหมือนเขาเหมือนกับได้เรียนรู้มาหลาย
อืม
ๆ ปีแล้วเด็กๆเขาก็แบบ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็เหมือนทำได้เร็ว แล้วก็เขาเข้าใจหลักเกณฑ์ต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ นี่แบบนำไปกว่าการเลือกตั้งจริงด้วยซ้ำนะคะ การเลือกตั้งจริงยังกาบัตรอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อือ
เออเหรอแต่ว่าถามว่าการกาบัตรอะดีไหม
ค่ะ
รู้สึกว่าดีนะคะ หมายถึงว่าก็ดีแต่ว่าด้วยความโรงเรียนเราขนาดใหญ่พิเศษอะถ้าเรากาบัตรการนับคะแนนมันจะยืดไปไกลมากค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จะใช้เวลาเยอะ
ทำให้ตอนนับคะแนนตอนให้ตอนนับคะแนนเนี่ยก็จะเสียเวลาเสียเวลาตรงที่ว่านักเรียนอะไรต่างๆก็จะใช้เวลาในจุดเนี้ยเยอะทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะ
อืม
เหมือนมีสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราก็เลยอยากให้เวลาตรงเนี้ยช่วงช่วงเลือกตั้งมันเป็นช่วงปลายภาคเรียนพอดี
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือมันมีกิจกรรมค่อนข้างมากแล้วก็การเรียนการสอนอยากให้มันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันก็เลยว่าติดต่อกกตเอาเครื่องอัตโนมัติมาเลยแต่ว่าตอนที่นับคะแนนนะคะก็มีการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดแบบ
อืม อืม <chuckles> ค่ะ อ๋อ
ไลฟ์สดในเพจของสภานักเรียนว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนานค่ะมีคนมาเชียร์อะไร
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้ เป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะคะ ของโรงเรียนนะคะ
ค่ะก็ประมาณครึ่งวันเลยค่ะเสร็จสิบสองนาฬิกาพอดี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
เอ่อ โครงการเรื่องของประชาธิปไตยเป็นสำคัญนะคะ สำหรับโรงเรียนในมุมมองตรงเนี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะคุณครูเองอ่ะจบเอกภาษาไทยเนาะแต่ว่าไม่ได้มีความรู้ในในประชาธิปไตยมากแต่ครูอะมองว่าครูมองนะคะว่าคือเราเป็นประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยเป็นสำคัญเนี่ยค่ะแล้วทีนี้เด็กๆอ่ะคืออยากให้เด็กๆเขาได้ซึมซับผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กระบวนการของการมีประชาธิปไตยซึ่งเขาอ่ะต่อไปในอนาคตเขาจะเป็นกำลังที่สำคัญมากๆค่ะในเรื่องของการเลือกคนที่ดีๆอ่ะ
อืม ค่ะ
มา มาบริหารประเทศหรือว่าในการที่เขาจะเป็นผู้นำในอนาคตแล้วก็อยากให้เขาเห็นคุณค่าของเสียงเสียงข้างมากแล้วก็เสียงข้างน้อยที่อาจจะไม่ได้สำคัญแต่ว่าเราก็มองถึงในจุดที่อุดมการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
ความเท่าเทียมความความคือประชาธิปไตยอ่ะมันคือเรามองเหมือนแบบทุกคนจะจะแสวงหาความเท่าเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เออเนี่ยครูจะมองในจุดนี้แล้วเด็กๆเขาก็จะชอบให้ทุกคนมีความเท่าเทียมไม่มีการแบบ
อืม
bias ในสังคมอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ที่ที่สัมผัสในเด็กรุ่นใหม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
การปลูกฝังเหล่านี้ก็จะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าแบบการเป็นประชาธิปไตยมันคือแบบนี้
อืม ค่ะ
ให้เขาซึมซับแล้วในขณะที่เขาโตขึ้นน่ะเขาก็จะเห็นมุมมองของประชาธิปไตยที่มันใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ อืม เรียก ด ได้ว่าค่อย
ค่ะ
ๆ ซึมซับไป แล้วก็ปฏิบัติจริงอะนะคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาถึงกิจกรรมที่ร่วมกับทางด้านของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาบ้างนะคะ ในโครงการเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตย ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็มี จำได้ว่าน่าจะเป็นครั้งที่ สอง แล้วไหมคะ ที่ทางวุฒิสภาเข้าไป
ใช่ค่ะครั้งที่สอง
เออ ค่ะครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคุณครู
ใช่ค่ะ
เด็ก ๆ ยังให้ความร่วมมือสนใจเพิ่มขึ้นไหมคะ?
โอ้
อือ
เด็กๆให้ความร่วมมือค่ะคือตอนช่วงที่ที่วุฒิสภามาพอดีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะพอดีเป๊ะที่เรากำลังได้ประธานนักเรียนรุ่นใหม่
อ๋อค่ะ
ทีนี้เราเลยให้ผู้สมัครทั้งสามพรรคเข้าไปด้วย
อ๋อ
หมายถึงว่ามีพรรคที่สมัครมีอยู่สามพรรคด้วยกันนะคะในปีนี้เราก็เลยเอาตัวแทนของแต่ละพรรคทั้งสามพรรคเนี่ยเข้าร่วมเข้าร่วมในการอบรมด้วยแล้วก็มีเด็กๆที่อยู่ในสายสังคมอะค่ะสายภาษาสังคมก็สนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม อา อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะว่าเหมือนเขาก็จะมีมุมมองของการเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
คือเราก็จะมีนักเรียนเราที่เป็นเยาวชนของจังหวัดด้วยค่ะเขาก็จะทำกิจกรรมอาสาเพื่อสังคมกับจังหวัดสุรินทร์โดยตลอดเนี่ยเขาก็เป็นแกนนำคนนี้นี่เขาจะอยู่อีกพรรคเบอร์สองนะคะแต่เขาไม่ได้รับเลือกค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ ก็ก็ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็เขาอยากต่อยอดรู้สึกว่าเด็กๆเริ่มมีมุมมองของการพัฒนาศักยภาพตัวเองในมุมมองที่กว้างขึ้นจากการที่ได้มีบุคคลภายนอกเข้ามาแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ สังเกตเห็นว่านักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้
เพราะว่า อืม
อ ม เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ ที่มาเล่าให้คุณครูฟัง ได้ประสบการณ์อะไรบ้างอืม
อืมถ้าถามว่าถ้าถามว่าจะสังเกตแบบ
อื ม
เห็นชัดไหมคุณครูก็จะบอกว่าแบบเราไม่เราไม่ได้แบบสอบถามอะไรเป็นแต่ว่าเราเห็นว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาเข้าใจในบทบาทของการทำงานของสภามากขึ้นแหละหนึ่ง
อืม อืม
เรารู้เนาะจากการที่ทำสภาจำลองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออได้รู้บทบาทของแต่ละคนได้รู้ว่าเออการที่จะได้มาซึ่งการแก้ปัญหาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เห็นในมุมมองที่เด็กๆเขา
เขาสะท้อนมา
เขา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ดีทีเดียว
อืม ค่ะ เป็นครั้งที่
ค่ะ
สอง แล้ว แต่ว่า เอ่อ ได้พานักเรียนเข้ามาที่วุฒิสภาบ้างหรือยังคะ กิจกรรม
ยังเลยค่ะ
ยังนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าเคยมีครั้งหนึ่งเคยไปรัฐสภาค่ะที่เกียรติกายค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าไปรัฐสภาก็คือไปตอนนั้นโรงเรียนเราได้เข้าร่วมการประชุมรัฐสภาเลยนะคะแล้วก็ท่านประธานท่านประธานได้กล่าวถึง
อืม ต้อนรับด้วย ค่ะ
เอ่อของเราด้วยค่ะอันนั้นคือเราได้ไปดูงานก็คือรัฐสภาสภานักเรียนนะคะไปดูงาน
อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณครูได้เข้ามาด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น?
ตอนนั้นไปค่ะ
อา ค่ะ ถามถึงตัวคุณครูเองบ้างค่ะ ได้ร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ?
โอ้ตอนนั้นก็ว้าวเหมือนกันนะคะมันคือเราไม่มีโอกาสได้ได้เข้าไปถึงถึงจุดที่แบบขนาดนั้นนะคะมันทำให้แบบมันทำให้แบบว่าโอ้ว้าวเนาะเขาทำงานกันยังไงเห็นแบบบริบท
<chuckles> อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรียนเราเองอ่ะก็เกิด inspiration ที่จะแบบ
อืม
เอาไปพัฒนาตัวเองทำบางทีคนบางคนก็อยากแบบอยู่ในจุดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือถ้าถามว่านักเรียนโอ้อยากจะทำงานถึงในการเมืองไหมอะ
อืม
คุณครูมองว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นเนาะเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะดูไกลตัวเขาแต่ว่าเขาอะอยากทำงานในบริบทของการเข้าศึกษาอย่างเช่นมีนักเรียนบางคนก็อยากเข้าศึกษาคณะนิติ
อืม อืม
ซึ่งเขาจะเอาไปต่อยอดในการทำงานในการฝ่ายปก
ค่ะ อืม
สายปกครองในอนาคตหรือคณะรัฐศาสตร์
ค่ะอืม
การปกครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีนักเรียนที่บางคนที่สนใจในคณะเหล่านี้
ค่ะ อืม
ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในฐานะครูผู้สอนเองนะคะ คิดยังไงกับการเรียนการสอนนักเรียนในยุคปัจจุบัน อือ ต้องปรับตัวไหมคะ เพราะว่าใคร ๆ ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ย อ่า สอนยาก เพราะว่าเขามีสื่อต่าง ๆ ที่เข้ามาให้รับชมรับฟังเนี่ยได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าการเป็นครูในยุคนี้ต้องปรับตัวไหมล่ะคะโอ้โห
ค่ะ <chuckles>
ต้องปรับตัวมากทีเดียว คือสังคมเรามันค่อนข้างก้าวก้าวไปไกลเร็วมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
เหมือนถ้าพูดถึงตอนที่คุณครูเรียนมัธยมกับตอนนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ถามว่าวัยไม่ได้ห่างกันมากกับนักเรียนเพราะว่าครูก็ประมาณสามสิบใช่ไหมคะ
อืม ค่ะอืม
อืมแต่ว่าแต่ว่าคือตอนที่เราเรียนเราไม่ได้มีมีช่องทางในการเข้าถึงขนาดนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยเราเราเองเราเป็นครูเราก็ปรับที่กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ให้มันตอบโจทย์ให้มันคือเราไม่เราอยากให้เด็กอะค่ะได้ได้เรียนรู้จากที่
อืม อืม
จากประสบการณ์จาก เอ่อกระบวนการต่างๆที่มันหลากหลายไม่ไม่ซ้ำซากนะคะแล้วเราพยายามที่จะบอกบอกให้เด็กๆอ่ะได้มีแพลตฟอร์มต่างๆที่เราจะเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้และที่สำคัญคือการเข้าถึงนั้นนะต้องถูกต้องแล้วก็หมายถึงว่า
ค่ะอืม อืม อืม
รู้จักเลือกแหล่งข้อมูลที่ดีค่ะหมายถึงว่าในปัจจุบันนี้สารสนเทศมันเยอะมากแต่เราอ่ะจะมีการคัดกรองยังไงให้
ค่ะ อืม
งานชิ้นงานที่เราอ่านนั้นหรือว่า
ค่ะ
หรือว่าสิ่งที่เราศึกษานั้นมันมันเป็นจากเพจที่ถูกต้องจาก
ค่ะ
จากคนที่เขาแบบเขียนด้วยความรู้ไม่ใช่แบบว่าเอาจากแพลตฟอร์มอื่นมาวางต่อต่อกัน
อืม
วางวางต่อต่อกันอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเด็กในจุดนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากสอนภาษาไทยแล้ว
อือฮึ
ก็ต้องสอนวิธีการดูสื่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะใช่เราก็อยากให้เขาเท่าทันเนาะหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
ในยุคนี้คือถามว่าทุกครูทุกท่านก็ต้องสอนตามตัวชี้วัดอะเนาะคือในในตัวชี้วัดของแต่ละวิชาเขาก็จะมีเรื่องที่เราต้องสอนตามนั้นอยู่แล้ววรรณคดีอย่างครูก็จะเป็นวรรณคดีหลักภาษาอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราจะแทรกไปในในเนื้อหาแต่ละเนื้อหาคือการค้นคว้าการศึกษาแล้วเราก็จะออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้มันหลากหลายในเนื้อหาที่ที่เราสอนอย่างกว้างขวางให้เด็กเด็กๆได้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายคุณครูอยากจะเห็นเด็กนะคะ จากที่เรียนจากโรงเรียนเนี้ยค่ะ จบออกไปแล้วเนี่ยเป็น เป็นคนแบบไหนอะคะของโรงเรียน
อืม
มีเป้าหมายยังไงอะคะ?
จริงๆครูอะจะบอกเด็กๆเสมอว่าอืมครูอันนี้ครูยกตัวอย่างเคยมีนักเรียน
อืม
คนหนึ่งนะคะที่แบบเขาเขาอยากเรียนมหาวิทยาลัยที่ครูจบมามาก
อืม
อย่างคุณครูจบมหาวิทยาลัยขอนแก่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาแล้วเขาก็สามารถที่จะสอบได้แต่เขาสอบได้ที่หนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยใกล้บ้านนะคะ
อา อ๋อ
ทีนี้คือ คุณแม่เขาค่ะบอกว่าอืมไหนๆก็เป็นครูเหมือนกันทำไมไม่เรียนใกล้บ้านเลยเขาก็เสียใจมากก็คือคือที่บ้านเขาไม่ได้มีแรง
ค่ะ อืม
support เนาะที่จะให้ไปเรียนที่ไกลขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ทำให้เขาต้องเลือกเรียนที่นี่แล้วตอนนี้เขาก็ศึกษาแล้วครูก็บอกเขาว่าก็ไม่เป็นไรนะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆสถาบันไม่อยากให้เอาตัวสถาบันมาเป็นตัวกรอบจำกัดของการก้าวพัฒนาตัวเองอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครูจะบอกว่าเด็กโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนประจำอำเภอมันก็จะมีความหลากหลายทางฐานะของผู้ปกครองด้วย
อืม อืม
ดังนั้นการที่ครูอยากเห็นมุมมองของนักเรียนในอนาคตที่เขาเรียนจบไปอ่ะครูก็อยากรู้สึกว่าเขาเอาความรู้ที่ได้จากโรงเรียนอะไปต่อยอดในการเรียนในทุกๆที่ของที่เขาเลือกหรือที่เขาเหมาะได้
อืม อืม ค่ะ
ให้เขาเห็นคุณค่าของการเรียนครูอยากให้เขาเห็นคุณค่าของการศึกษาว่าการศึกษามันเปลี่ยนชีวิตคนได้อยากให้เขาก้าวไปสู่จุดที่เขาพัฒนาตัวเองได้ในอนาคตโดยความรู้ที่เราวางรากฐานไว้ค่ะนี่ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆคือเด็กเรียนหลายวิชามากค่ะแต่ไม่รู้ว่าวิชาที่เขาสนใจนั้นน่าจะไปต่อยอดได้ดีขนาดไหน
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ค่ะอย่างครูสอนสายภาษาครูก็คาดหวังว่าวิชาครูจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้คะแนนดีแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เขาอยากเข้าได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเรียนสายภาษาเองอะครูก็คาดหวังว่าเขาจะมีพัฒนาการในการเรียนภาษาที่ดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นความหวังของคุณครูนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาพูดคุยกับทางรายการค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ